หลังจากเปิดเผยรายชื่อผู้ท้าชิงตำแหน่ง Game of the Year 2020 กันไปแล้วนะครับ ผมว่าหลายคนน่าจะสงสัยกันว่า Hades นะฮะคือเกมอะไร ทำไมถึงมาเข้าชิงตำแหน่งเกมแห่งปีของปีนี้กันได้ วันนี้ผมจะมาแนะนำเกมนี้ให้ได้ฟังกัน แล้วก็ปนรีวิวนิดๆไปด้วยเลยนะครับในวิดีโอตัวเดียวกันนี้เลย เชื่อว่านะครับหลายคนเนี่ยอาจจะไม่ทราบว่า Hades เนี่ยครับเป็นผลงานแรกๆนะแล้วก็น่าจะเป็นเกมแรกเลยนะครับที่วางจำหน่ายแบบ Exclusive บน Epic Game Store นะครับผมตัวเกมเนี่ยเปิดตัวครั้งแรกในงาน The Game Awards เมื่อปี 2018 นะหรือว่า 2 ปีมาแล้วนะครับผมแล้วก็วางจำหน่ายในรูปแบบ Early Access ในวันเดียวกันนั้นเลยนะครับตลอดเวลาที่อยู่ในช่วง Early Access เนี่ยเกมก็ทยอยอัปเดตนะฮะแก้ไขปรับปรุง แล้วก็เพิ่มของใหม่เข้ามาตลอดเวลา จนตัวเกมเข้าสู่เวอร์ชัน1.0 และกลายเป็นเกมเต็มเมื่อวันที่ 17 กันยายน 2020 ที่ผ่านมานี้เอง ส่วนตัวผมเนี่ยนะครับซื้อเกมนี้มาตั้งแต่วันแรกที่มันขายบน Epic Game Store เลยนะแต่ด้วยความที่งงระบบนะคอนเทนต์ก็น้อยนะครับแล้วก็ หลายอย่างนะที่ยังไม่สมบูรณ์ในตอนนั้นนะก็เลยกลายเป็นเกมดองอยู่ใน Epic Game Store ของผมมานับตั้งแต่ช่วงแรกเลยนะครับผมจนกระทั่งเกมนะฮะกลายเป็นเวอร์ชันเต็มแล้วก็ผมได้ลองเล่นไปเพื่อมาทำวิดีโอตัวนี้นะฮะหลังจากเห็นว่าเฮ้ยโอ้โหเข้าชิงตำแหน่ง Game of the Year ด้วยมันต้องไม่ธรรมดานะฮะก็แม่เจ้านะครับผมบอกเลยว่าติดพันสุดๆนะครับผมใช้เวลาเล่นไปเนี่ยล่าสุดที่อัดวิดีโอตัวนี้ผมเล่นไปประมาณ 30-40 ชั่วโมงนะครับโดยที่ยังไม่มีท่าทีว่าเกมจะจบเลยนะซึ่งไม่ใช่ว่าเกมมันยาวนะแต่ว่าแนวเกมของมันนั่นเองซึ่งต่อจากนี้เดี๋ยวผมจะเข้าสู่เนื้อหาการรีวิวแล้วก็แนะนำเกมนี้คร่าวๆให้ฟังกันครับผม Hades นะครับเป็นผลงานของ SupergiantGames นะครับที่เป็นสตูดิโอเจ้าของผลงานเกมคุณภาพก่อนหน้านี้นะฮะอย่าง Bastion Transistor แล้วก็ Pyre นะครับเกมนี้เนี่ยเราจะได้รับบทเป็น Zagreus นะครับบุตรชายอมตะฆ่าไม่ตายของ Hades นะครับที่อยากจะหนีออกจากนรกนะเพื่อไปตามหาแม่ของเขานะหรือก็คือ Persephone นั่นเองเราจะต้องออกต่อสู้กับเหล่าวิญญาณนะครับแล้วก็ปีศาจร้ายในขุมนรกผ่านขุมนรกทาทารัสนะครับทุ่งแอสโฟเดลเอลิเซียมแล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยใครที่ชื่นชอบตำนานเทพกรีกหรือว่าโอลิมปัสเนี่ยผมรับรองเลยว่าชอบแน่นอนเกมนี้นะฮะ ในระหว่างการต่อสู้นะครับสิ่งที่ผู้เล่นต้องเจอในการเล่นเกมนี้ก็คือความตายนะครับไม่ใช่ตายธรรมดาแต่เป็นการตายซ้ำตายซากตายครั้งแล้วครั้งเล่านะไม่ต่างอะไรกับการเล่นเกมแนว Dark Souls หรือว่า Dead Cells เลยนะฮะ แต่ว่าทุกความตายของคุณนั้นไม่สูญเปล่านะเพราะคุณจะได้รับไอเทมได้รับประสบการณ์ได้รับสิ่งของที่จะใช้ปลดพลังใหม่ๆทุกครั้งที่คุณตายนะฮะในช่วงแรกเนี่ยการที่คุณจะปลดล็อกอาวุธใหม่ๆได้ก็ต้องใช้Chthonic Key นะครับเมื่อปลดล็อกอาวุธทั้งหมดแล้วเจ้า Chthonic Key เนี่ยก็ยังสามารถใช้เพื่อเปิดความสามารถแบบ Passive Skill ของเราได้นะที่ Mirror of Night หรือว่าห้องนอนของเรานั่นเอง อาวุธต่างๆนะที่เราปลดล็อกมาจะสามารถใช้ Titan Blood นะซึ่งเป็นเลือดที่ drop จากบอสนะครับผมเอามาอัปเกรดปลดความสามารถใหม่ๆให้อาวุธ อย่างเช่นยิงแรงขึ้นยิงไม่ต้อง reload หรือว่าถ้าเป็นอาวุธประเภทธนูอะไรพวกนี้ก็จะแบบว่ามีความสามารถในการยิงหลากหลายมากขึ้นนั่นเองนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญเป็นไฮไลท์ของเกมนี้เลยนะครับคือระหว่างการประจนภัยของคุณเนี่ยจะได้รับ พรจากเหล่าทวยเทพนะครับเหมือนกับว่า ลุงปู่ย่าตายายนะมาอวยพรให้หลานออกจากนรกได้สักทีนะผมก็คุณจะเจอกับเหล่าเทพโอลิมปัสที่จะเข้ามาช่วยสนับสนุนการเดินทางของเรานะฮะไม่ว่าจะเป็นซูสโพไซดอนอโฟรไดต์แอริสอาร์เทมิสไดโอนิซุสหรือแม้แต่เทพที่เราอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกันมากนักนะอย่างเช่นธานาทอสเคออสก็มีนะครับเรียกได้ว่าใครที่เป็นแฟนเทพกรีกเทพโอลิมปัสเนี่ยผมบอกเลยว่าคุณจะสนุกสนานแล้วก็รักเกมนี้มากนะคือส่วนตัวเนี่ยผมก็รู้จักแต่เทพองค์หลักๆนะก็เพิ่งมาเคยเจอเทพแบบว่าแบบอย่างเคออสเนี่ยอย่างธนาทอสตรงเนี้ยผมก็เพิ่งมารู้ว่าอ๋อเขาก็อยู่ในหมวดหมู่ของเทพกรีกด้วยนะฮะ อ่ะพูดถึงระบบเบื้องต้นหลายอย่างไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเข้าสู่ช่วงของแนวเกมแล้วก็gameplay กันบ้างนะครับผม Hades เนี่ยเป็นเกมแนว action roguelite นะที่มีมุมมองการเล่นแบบ isometric นะฮะหรือว่ามุมมองจากด้านบนอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในวิดีโอนะครับมันเหมือนกับการเล่นเกมอย่างพวก Ragnarok อะไรพวกนั้นนะฮะผู้เล่นจะต้องต่อสู้ผ่านห้องต่างๆ ที่มีรูปแบบตายตัวอยู่แล้วนะแต่ว่าศัตรูเนี่ยจะปรากฏตัวมาแบบสุ่มนะฮะอย่างเช่นฉากนี้ก็จะแบบว่ามีไอตัวพวกนี้อยู่อาจจะเกิดมากกว่าห้องอื่น หรืออาจจะมีกลไกลับนะฮะที่ถ้าเกิดคุณไปเปิดกลไกเนี่ยคุณจะได้เจอศัตรูมากขึ้น แต่ว่าก็จะได้ของตอบแทนที่มากขึ้นด้วยเช่นกัน จะมากจะน้อยก็แล้วแต่เวรแต่กรรมของผู้เล่นนะครับผม แล้วก็ตัว Zagreus ของผู้เล่นเองเนี่ยนะครับก็ไม่ได้กระจอกอ่อนแอขนาดนั้นนะเพราะว่าการโจมตีของเราเนี่ยจะมีหลายแบบเลยนะครับทั้งแบบว่าโจมตีปกติจากการใช้อาวุธนะครับผมก็ขึ้นอยู่กับอาวุธที่ใช้นะฮะแบบยิงพลังเวทจากระยะไกล แล้วก็แบบ dash ที่จะสามารถสร้างสถานะพิเศษได้นะครับยิ่งได้รับ buff จากเหล่าทวยเทพก็จะยิ่งมีพลังมากขึ้นนั่นเอง ในตอนเริ่มเล่นเกมนะครับเราจะได้รับ buff 1 buff นะครับจากเหล่าทวยเทพแบบสุ่มนะครับแล้วก็ต่อจากนั้นเนี่ยผู้เล่นจะต้องเลือกว่าในห้องต่อไป ผู้เล่นจะเลือกไปทางไหน ทางไปต่อก็จะมีตั้งแต่ในห้องที่แบบว่าสมมุติว่ามันมีทางแยก 2 ทางนะครับห้องนี้คุณไปแล้วคุณจะได้เงิน ห้องนี้คุณไปแล้วคุณจะได้ไอเทม หรือว่าคุณอาจจะได้เจอเหล่าทวยเทพนะครับซึ่งมันจะบอกไว้เลยว่าคุณจะเจอเทพองค์ไหนนะครับก็ไม่สามารถเลือกได้นะว่าเราอยากได้ buff จากเทพองค์ไหนนะฮะมันสุ่มเท่านั้นนะครับผมก็แต่มันจะแสดงไว้หน้าห้องเลยนะให้คุณเลือกเข้าไป นะครับผมห้องที่จะเจอพ่อค้าสำหรับขายของซื้อไอเทมก็มีนะครับเอาไว้เติมพลัง หรือว่าห้องสำหรับพักผ่อนที่มีบ่อน้ำฟื้นเลือดก็มีเช่นกันนะครับก็เป็นรูปแบบการเล่นแบบ roguelite นะซึ่งทุกอย่างข้างหน้าเนี่ยจะเป็นการสุ่มหมดเลยนะครับสมมติว่าถ้าคุณโชคดีตอนนั้นคุณอาจจะเจอแบบโอ้โหของฟื้นเลือดเยอะแยะเลยไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้เพราะว่าศัตรูมันกระจอกงอกง่อยมากในตอนแรก หรือว่าคุณเล่นอยู่แล้วคุณเจอ เทพองค์โหดๆอย่างแอริสเนี่ยครับที่เขาจะ buff พลังโจมตีดีๆหน่อย คุณก็จะแบบว่าตีแรงโคตรๆตั้งแต่ต้นเกมเลยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์นี่คือความสนุกของเกมแนว roguelite นะทุกอย่างจะสุ่มหมดนะฮะแล้วคุณก็ต้องปรับตัวเองให้ ยืดหยุ่นนะแล้วแต่ไอเทมแล้วก็ buff ที่คุณมีนั่นเอง หากผู้เล่นพลาดท่าตายขึ้นมานะก็จะต้องกลับมาเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดนะครับก็เงินจะหายไปด้วยนะครับแต่ว่าไอเทมแล้วก็พวกไอเทมสนับสนุนหรือว่าไอเทมพิเศษต่างๆที่ได้มาจากการ drop จากบอสหรืออะไรพวกนี้นะก็จะติดตัวมาด้วยนะส่วน buff จากทวยเทพก็จะหายหมดนะฮะต้องไปผจญภัยเอาใหม่สุ่มใหม่แต่แรกนะครับผม ส่วนของไอเทมที่ได้มาก็ถึงเวลานำไปอัปเกรดนะครับอย่างที่ผมเกริ่นไปตอนแรกนะฮะโดยไปที่กระจกห้องนอนของเราหรือว่า Mirror of the Night ก่อนการผจญภัย ตรงนี้เนี่ยจะมีที่ให้เราเลือกอัปเกรดความสามารถติดตัวแบบถาวรได้นะครับเราก็เลือกเอาเลยว่าอยากได้อะไร เช่น คุณอาจจะอัพแล้วได้พลังชีวิตสูงสุดเพิ่มขึ้นนะครับอัพแล้ว คุณสามารถตายแล้วก็ฟื้นได้ 1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้งอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไป แล้วแต่ผู้เล่นเลยว่าอยากจะได้ความสามารถแบบไหนติดตัวเข้ามานะครับผม แต่ต้องอย่าลืมนะครับว่า สิ่งสำคัญในการจะเล่นเกมนี้คุณจะต้อง Live Die Repeat นะหรือว่าเกิดตายวนเวียน มันคือเกม grinding ที่ตัวละครของคุณจะเก่งขึ้นก็ต่อเมื่อคุณตายเยอะ แล้วก็การเล่นในรอบหลังๆเนี่ยคุณจะพลาดน้อยลงนะ เพราะว่านอกจากตัวละครเราจะเก่งขึ้นแล้วเนี่ยผู้เล่นเองอย่างเราก็จะเก่งขึ้นด้วยเพราะจะรู้แล้วว่าอ๋อศัตรูตัวนี้มันโจมตีแบบนี้ เราต้องหลบแบบนี้ แล้วก็พยายามใช้วิธีนี้นั่นเองนะครับก็มีเรื่องดวงเข้ามาผสมนิดหน่อยด้วย ตรงที่ถ้าเกิดว่าคุณได้รับ buff จากเหล่าทวยเทพที่โคตรดีตั้งแต่ต้นเกมเลยนะฮะเกมการเล่นรอบนั้นเนี่ยจะง่ายขึ้นมากเลยนะครับ แต่ก็ไม่ได้ง่ายถึงขนาดเดินตีชิวๆแล้วจะผ่านนะครับผม ยิ่งสมมุติว่าคุณผ่านจุดเดิมไปแล้วเนี่ยไปไกลขึ้นไกลขึ้นเนี่ยศัตรูก็จะยิ่งเก่งขึ้นเก่งขึ้น จนกระทั่งคุณก็ตายอยู่ดีแล้วก็ต้องกลับมาเริ่มใหม่เพื่ออัปเกรดตัวละครอัปเกรดอาวุธให้ดีขึ้น แล้วก็ไปต่อมันจะเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ซึ่งส่วนตัวนะผมมองว่าความน่าเบื่อของการเกิดตายวนเวียนเนี่ยมันถูกทดแทนด้วยแอคชั่นที่โคตรสนุกนะฮะรูปแบบเกมการเล่นที่รวดเร็วสะใจเผลอแป๊บเดียวนี่อาจเจ็บหนักถึงตายได้เลยนะครับผู้เล่นต้องระแวดระวังตัวเองตลอดเวลานะครับมันทำให้ผู้เล่นเนี่ยอยากจะกดเริ่มเล่นใหม่อย่างต่อเนื่องนะเพราะว่าทุกครั้งที่ตายเนี่ยเราจะเก่งขึ้นนะฮะแล้วก็จะมองเห็นข้อผิดพลาดของตัวเองด้วยนะครับเราอยากจะที่จะแก้มือมันซะตอนนั้นเลย ส่วนตัวผมเนี่ยนะฮะก็คือช่วงหยุดยาว 4 วันที่ผ่านมานะผมก็เคยเข้าเกมตอน5ทุ่มนะเล่นเลิกอีกทีเนี่ยคือยันเช้าอะเกือบเช้าเลยติดพันมากๆนะครับใครที่ชอบแนว roguelite เนี่ยก็ลองไปเล่นกันดูนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับ ใครที่อยากสัมผัสกับเกมผู้เข้าชิงตำแหน่ง Game of the Year 2020 อย่าง Hades นะตอนนี้ก็สามารถหาซื้อมาเล่นกันได้บน PC นะครับ แล้วก็ Nintendo Switch เท่านั้นนะครับ คอนโซลอย่าง PlayStation 4 กับ Xbox One เนี่ยตอนนี้เขายังไม่มีกำหนดจะลงนะครับ ก็คาดว่าน่าจะพัฒนากันอยู่นะครับ ก็ดีไม่ดีอาจจะลงให้กับ PlayStation 5 แล้วก็ Xbox Series X กับ Series S ด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีประกาศนะครับ เอาไว้ถ้ามีข่าวคราวความคืบหน้า ผมจะนำมาแจ้งให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่ง สำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะที่รับฟังจนจบนะผมโอกาสหน้าผมจะหยิบเกมอะไรมาแนะนำกันอีกก็ติดตามกันได้นะครับผมแล้วก็หากคุณชอบวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
That was for last time.